2 วันของการเดินเท้าจากเมืองเพ่งบุงเช 3,930 เมตร จากระดับน้ำทะเล ตอนนี้ณัฐพลและคณะไต่ระดับความสูงมาเรื่อยๆ จนถึงเมืองชุงกู ซึ่งมีระดับความสูง 5,833 เมตร จากระดับน้ำทะเลแล้ว ระดับความสูงที่เพิ่มขึ้นทำให้ปริมาณออกซิเจนในอากาศลดลง ทีมงานของเราคนหนึ่งต้องหยุดการเดินทางลง เพราะสภาพร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้ทัน ทำให้มีปริมาณออกซิเจนในร่างกายเหลือเพียง 58% เท่านั้น
โอ้ต่ำมากเลยอ่ะ 58
เท่าไหร่ ปกติเท่าไหร่ฮะ
คนปกติควรจะอยู่ที่ประมาณสัก90ขึ้นไป
ก็ไม่ต้องคิดมากครับลงไปเลย
ต้องลงพี่พ่อ
ไม่งั้นเดี๋ยวหมอว่าให้ออกซิเจนไปเลยดีกว่าไหม
ให้ก่อนก็ได้พี่ให้วิ่ง
ก็เดี๋ยววันนี้ต้องเปลี่ยนแผนหน่อยนะครับ ก็คือเพราะว่า พี่ต้าทีมงานถ่ายทำเราเกิดอาการป่วยค่อนข้างรุนแรง เลยเดี๋ยวจะต้องส่งทีมครึ่งหนึ่งเนี่ยลงไปอยู่ข้างล่างต่ำลงไปอีกประมาณ 300-400 เมตร ก็เดี๋ยวผมจะแยกทีมจะให้มิงมาเขาดูแลลงไปฮะและเดี๋ยวส่วนในการปีนผมจะไปกับแค่พูนรูแล้วก็ปาซัง
ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่